สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดตามติดน้องเพลงกลับบ้านค่ะ ไปเลี้ยงหมูกระทะครอบครัวนะคะ และก็ญาติญาติที่เป็นญาติสนิทกันนะคะ เลี้ยงหมูกระทะพร้อมกับอัปเดตบ้านใหม่ของน้องเพลงด้วยค่ะ ตอนนี้บ้านใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ สงกรานต์นี้ไม่แน่ว่าน่าจะได้ขึ้นบ้านใหม่น้องเพลงนะคะ เพราะบ้านเสร็จไปแล้วเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงนั้นเราตามไปรับชมบ้านน้องเพลง พร้อมกับไปนั่งกินหมูกระทะกับน้องเพลงกันค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
มันอย่างลง
เปลี่ยนสุดแล้ว เอาเปลี่ยนเราไม่ได้ได้แต่แต่ว่าให้เพิ่งเสือผสมเสือเลย
เออ
เสือสุดนอนไม่ยังไม่ได้สุดนอน
นี่ละขอสองตัว เออ
โบ้ยมันมีตัวใหญ่แต่ละฮะ
เบอร์พอดีเป๊ะเบอร์ใช่ป่ะ
ได้
อืม
แต่ว่าข้อเลิกมา
กระดึงไปที่ลา
เรื่องนี้
เนี่ยนั่น
อืม
พอดีป่ะ
นั่นเออนี่จะลงเนาะ
น่ะ
พอดี
ส่งเพื่อนอะไรปะเนี่ย
ได้
ได้อยู่ดอก
ยังล่ะมี
ส่งอะไรอยู่เนาะ
ผมเอาหลายตัวเลย
นี่หยังอันนี้ของร้านนี้ของใหญ่ให้
อันนี้เขาไม่รู้ก็ห้องเราเพิ่มกันนี่อันนี้ส่งไม่รู้ก็ของเขาเพิ่มก็เสียเพิ่มพอพ่อก็ไม่รู้อันพาพาว่าไปแย่ไปหาหมอนะคะก็เลยไม่ได้อยู่บ้าน
ยายังคือว่าเอาไป
อยู่แต่ปูกับยาหลักกันน้องวันนี้เดี๋ยวพากันอยู่เฮียนกันดีฝนก็ว่าตกใส่ตัวดี
อืม
อีหยังก่อนตะกี้อยู่เลยค่ะ
ส่งคือเสียมาให้ปู่ให้ย่า ไปอยู่ดีมีแห้งเด้อ
แกไปกันแล้วเพื่อน
แกไป
แกไปกันแล้ว
เสียไปเลย
แม่ก็กลับบ้านซื้อหมูกระทะมาสู้พี่น้องกิน
อืม
สู้ปูสู้ยากิน
เนี่ยเราเก็บรายละเอียดพวกปลั๊กไฟพวกอะไรใช่ไหม
ไม่ทำเรื่องเก็บอันนี้ปลากระปักไฟ
สีข้างล่าง
ได้เงินมาจาก เอฟ ซี อืมพอ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี ก็ให้เมตตาอีหลาไปโด
เนี่ย แอร์ก็ติดแล้ว
นๆ
เย็นดีป่ะยา
อืม
อืมเย็นแล้วเราจะหนาวเลย
เอาเอาเอา
อันนี้ห้องหนูค่ะอันนี้ห้องหนูแต่ว่าตอนนี้น้องอยู่
บ้านซื้อที่นอนไม่ใส่
นี่บ้านสื่อที่นอนบ้านสื่อมาใส่แต่ว่าเตียงนอนแล้วก็
เออผู้ต่อคนว่าอยู่พี่นี่ล่ะ
โต๊ะเครื่องโต๊ะเครื่องแป้ง
แพม
ฮะ
ผู้ต่อคนว่าอยู่ทางเทศตกนี่นี่ล่ะ
ไปไหน
พ่อแม่อยู่พี่เลย
เอา
อืม
เออนี่ล่ะอยู่ห้องพี่น้องอยู่กลาง ผู้เฒ่าว่าพี่ห้องนี่ล่ะห้องพี่
<laughs> ใหญ่
ก็ย่ายให้ลาแล้วเนาะบัดนี้
โอ้ห้องพี่เปีย
ก็ย่ายเตียงออกให้ลาแล้วบัด
ฮะ
เตียงไหม
ออกยาก
ออกยากก็ต้องออกแล้วเตียงลาไหม
โอ้ ได้คือเก่าแล้ว
เนี่ย อันนี้เตียงนอนแล้วก็ซื้อแบบเพชรแบบลายนี้มาแล้วก็ตู
อืม อันนั้นบ่คือ้กันมันบ่คือกัน
แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งบ่อันนั้นบ่คือกันเดี๋ยวให้เบิ่งค่ะแป๊บนึงนี่ตุ๊กตา เอฟ ซี ให้มา น้องเพลงก็เอามาไว้ห้องนะคะคนมาไว้ห้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ให้ตุ๊กตามานะคะ อันนี้น้องก็นอนอยู่ ที่แรกนึกว่าจะอยู่ห้องนี้แต่ผู้เฒ่าว่าให้พ่อให้แม่อยู่ ลูกเลยจะไปอยู่ห้องคนโอ้ยน้องกันอุตส่าห์เรื่องอยู่ มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งห้อง แต่ว่าล่ะซื้อเตียงมามาเบิดแล้วนี่
เพิ่นว่า เพิ่นว่ามันเป็นห้องโถง
เนี่ยสีบ่คือกันเป็นยังบัดนี้อ๋อหูแล้วเป็นยังคืออยู่หม้องนี้
ฮะ เพิ่นว่าห้องโถงเพิ่นว่าหาแต่งงาน
นั่นลาว่าแล้วนั่นลาว่าแล้ว
อืมเจ้างานก็อยู่พี่
หาแต่งงานเรียน
ลาว่าแล้ว
ส่งเจ้าสาวเข้าห้อง
โอ้ลาว่าแล้ว
ก็เออ อืม
อันนี้ห้องน้องค่ะอันนี้คือเตียงเตียงน้องนะคะ เตียงน้องแย้ม อันนี้จะแบบเอาเสื้อผ้ามาเก็บไว้กันเพราะว่า ไอ้บ้านซื้อที่นอนมาแต่แต่ว่าอันนี้เป็นเตียงน้องนะคะ พี่เพลงเลือกให้เอง น้องนอนคนเดียวก็เลยว่าให้เอาสามจุดห้า สามจุดห้าฟุตนะคะ
เออนี่ห้องนี่ล่ะไปบ้องลูก
วันนี้กลับมาห้องหนู
โอ้มันก็งามนี่เลย
ข้าวที่ห้องนี้จะเป็นห้องพ่อแม่แต่ว่าคือผู้เฒ่าวาล่ะค่ะเอาตามผู้เฒ่าวานะคะ นี่อันนี้เตียงนอนพ่อกับแม่ นี่
เออเปิดไฟเออ
แล้วมันก็จะเป็นห้องหนูในเร็วๆนี้ โอเค มันก็จะเอาเตียงแม่มองนี้
เอา บอกพูดถึงว่า
ตัวเครื่องแป้งมันคือเก่านะคะ แล้วก็
จังเป็นห้องโถง
ตู้มองนี้
อืม
ห้องโถง
นี่
ห้องโถง
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เออ
ห้อง
support แล้วก็เมตตาเสมอมานะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราไม่อยากกลับบ้านมาหาพี่มาหาหนองก็มาหาครอบครัวนะคะ
อืมใช่
ดีใจอะไรค่ะวันนี้ว่าวันนี้เป็นมือยุดกับเด็กกลับมาบ้านสามสี่ชั่วโมง กลับมาหาปูมาหายาแล้วก็มาเบิ่งปูนำด้วยค่ะเพราะปูทำแต่เขาโรงพยาบาลน่ะเขาเพิ่งออกมาได้อาทิตย์กว่า
เอื้อนผู้กันหมอนัดไป
หมอนัดอีกแล้ว
ตรวจอีก
เออมันก็หมอนัดดี
หมอนัดไปตรวจอีกมื้ออื่น
ไปตรวจเอ็กซเรย์
ส่งลงอีกไป
อ๋อ
เอ็กซเรย์ปอด
ยโส
มันยังมีจุดอยู่เลยก็ว่าต่อประเมิน
อ๋อ
ป่าอยากป้ากันเนี่ย
หักค่ะหัก รักครอบครัวมากๆนะคะ
เออ
หักพ่อหักแม่แล้วก็ตอนนี้พ่อกับแม่พาพ่อใหญ่ไปโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าพ่อใหญ่เราเราบ่สำบาย น้องเพลงก็สิกลับสิกลับบ้านพักแล้วค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้มีงานต่อนะคะอยู่ที่เอ่ออำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมนะคะเพื่อนพี่น้องนครพนมไปกำลังใจหลายด้วยค่ะฝากคลิปนี้ไปด้วยนะคะ บ๊ายบา
อีหลาโดน
ย ฮักอีหลาดันดัน บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
อ้าวไปแล้วบ่ถามอีก
บอกว่า ว้าว
นี่ล่ะรักษาเนื้อรักษาตัวดีๆ
ไปกัน เฮ้ยจะนอนเหี่ยนดีเนาะจะนอนเหี่ยนจักมือเนาะ
กระเป๋ามักเบ้าเด้อลูก ก็บ่นอนเนาะ
ไอ้ยังสบายสบายก็เหี่ยนค่ะ
เดี๋ยวผมสิถิ่มนอนอยู่ดอกไปขอเขามาว่างว่าง
งามบ่เหียนเจ้าของยังมานอน ภูมิใจอยู่ตัว
ถ้าว่างๆก็ยังมานอน
เออ ฟังความแม่แพ้วได้อล่ะเอ้ย
ฟังความเพิ่น
ถ้ามีเวลาสัก สองสาม ชั่วโมงน้องเพลงก็จะกลับบ้านไปชาร์จพลังไปหาครอบครัว ไปเลี้ยงหมูกระทะไปดูบ้านของน้องนะคะ ซึ่งเป็นความสุขเล็กๆของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่จะสานฝันตัวเองให้เป็นจริงนะคะ ซึ่งในความฝันครั้งนี้ขอบคุณบ้านฮักน้องเพลงนะคะ ที่คอย support น้องมาตลอด แล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านของน้องนะคะ ที่ให้กำลังใจและ support น้องทุกๆอย่างนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปดีๆนะคะ จากเพจน้องเพลงพิมรดาแฟนเพจนะคะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ